เต็มเลย
ก็กำเล็กๆไงเดินไปแจกเพื่อนบ้าน
ยังไม่หมด เอาสะเดาไปให้แม่ค้าขายชิ้นหน้าบ้าน เอาไป
เท่าไหร่
ไม่เอาตังค์เอาแจกเลยจัดขึ้นมาเยอะ เอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ย
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เก็บสะเดานะคะ ดูหลานชายขึ้นไปเนี่ยค่ะ เก็บสะเดา เอาตัดกิ่งลงมาเลยนะคะทุกคน
มาด้วย
สะเดา เดี๋ยวจะเก็บ
วันว่ากิ่งไหนนะตัดอ่ะเดี๋ยวตัดได้เรื่อยๆกิ่งไหนนะตัด
ยอด ฮะ มาจะมาเก็บสะเดาด้วยกันเร็วเยอะมากเลยสะเดา มดเต็มเลยค่ะ มดส้ม เดินเต็มเลย สะเดากันค่ะทุกคนมาเก็บสะเดาด้วยกัน สะเดากำลังยอด มีช่อ มดเยอะมากเลยมดส้ม เต็มต้นสะเดาเลยเนี่ยค่ะทุกคน เก็บไปกัดไปค่ะ
ก็กิ่งมันจะน้อย ไม่น้อยวะ
โอ้ยเยอะนะ เต็มเลยอะ
กินกัน10 บ้านอ่ะ
เดี๋ยวไปให้คนมั่ง
โอ้กำลัง
ยอดกำลังอ่อนๆเลยเนี่ย
โหถ้ามันมีกิ่งปีนนะขึ้นไปตัดแล้วข้างบนน่ะมันไม่มีกิ่งปีนอ่ะ
ช่วยเก็บ เดี๋ยวปีหน้าก็แตกอีกเยอะอีก ยาวๆเลย
จะขึ้นกิ่งแล้ว มันมีค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยว พอแล้วมั้ง
นี่บานมันก็ได้อยู่เนี่ยนี่มันก็เริ่มแล้ว เริ่มจะบานแล้วดอก เนี่ยอย่างเงี้ย
เลือดดีนะมาเก็บ
ยาวเนี่ยนี่ไงยาวแล้ว ผลเยอะมากเลยเนี่ยค่ะ เป็นสะเดาไม่ใช่สะเดามันนะคะเป็นสะเดาขม เป็นสะเดาพื้นบ้าน เราก็จะนำ ไปแจกเพื่อนบ้านนะคะทุกคน ก่อนที่จะแก่หมดเสียดายนะคะ สะเดาอ่อนๆเอาสะเดาไปให้แม่ค้าขายชิ้นหน้าบ้าน
เท่าไหร่
เอาไป เนี่ยตังค์เอาแจกเลยฉันขึ้นมาเยอะเอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ย
ขอบคุณมากมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ